กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวหลั่งอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยโอ้มื้อนี้เบิ่งแหน่นี่พี่น้องเอ้ยบ่าวหลั่งมาส่งน้ำนี่ครับบ่าวหลั่งมาส่งน้ำอยู่หมู่บ้านถนนหมู่บ้านเขาเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยผู้หมู่บ้านโอ้อลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องเอ้ยงามอีหลีอันนี้คือหมู่บ้านประชาชื่นเด้อพี่น้องเด้ออยู่สามัคคีงามอีหลีป้าบ่าวหลั่งมาส่งน้ำพี่น้องเอ้ยนี่มาส่งร้านค้าเพิ่นมาส่งพี่น้อง โอ้ อันนี้บ่าวหลั่งสิมาถ่ายคลิปมาอัปเดต story ของบ่าวหลั่งเนาะแต่ละมื้อเฮ็ดงานการเป็นแนวใดอันนี้เพื่อพี่น้องทางฝั่งลาวเราอยากเบิ่งอยากรู้นะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวหลั่งมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก็สี่ห้าเดือนล่ะบ่าวหลั่งมานะก็บ่ได้ดนดอกพี่น้องก็โอ้เบิ่งแหน่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อโอ้เบิ่งแหน่พี่น้องถนนหนทางของบ้านเพิ่นอันนี้บ่าวหลั่งมาส่งน้ำพี่น้องเอ้ยอันนี้ มาส่งน้ำตามร้านค้านี่ล่ะเพิ่นสั่งเราก็มาส่งขี่กระบะมาพี่น้อง โอ้ย งามอีหลี โอ้บรรยากาศบรรยากาศตอนเช้าๆเด้นี่ อันนี้ตอนประมาณเก้าโมงสิบโมงพี่น้องเอ้ยพูนพูนงามคักอีหลี โอ้สุดยอดอะไรพี่น้อง อันนี้บรรยากาศประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเราก็เคยเห็น